ชมรมสร้างความยุติธรรมให้กับประชาชน มอบกระเช้าให้ประธานมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย เพื่อร่วมงานช่วยเหลือชาวบ้านที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ชมรมสร้างความยุติธรรมให้กับประชาชน นำโดยนางสาวสวรรยา พาลีเขต กรรมการและเหรัญญิก ชมรมสร้างความยุติธรรม และที่ปรึกษาประธาน คณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภครัฐสภาและคณะ เป็นตัวแทนท่านพลโทสมบูรณ์ ศรีมณฑา ประธานชมรมสร้างความยุติธรรม มอบกระเช้าให้กับท่านสามารถ มะลูลีม ประธานมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ อดีตประธานสภากรุงเทพมหานคร และอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อประชาสัมพันธ์ช่องทางการช่วยเหลือประชาชนหรือชาวบ้านที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม จากหน่วยงานรัฐ หรือภาคเอกชน หรือเป็นไปตามหลักนโยบายของชมรมสร้างความยุติธรรมให้กับประชาชน